สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะ วันนี้ล็อคกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา สรุปโค้งสุดท้ายนะคะทุกเซียนรวมเซียนในคลิปนี้คลิป เดียวกันเนาะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนา คืนนี้สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เบิ่งตัวเลขแนวทางแล้วก็ไปลุ้นกันสองทุ่มครึ่งเนาะสำหรับลาวพัฒนา รวมเซียนทุกๆเซียน ทั้งหกเซียนดังแล้วก็ห้าเซียนดังในคลิปนี้คลิปเดียวไปแบบยาวๆเนาะ อาจจะยาว ยาวๆกับแนวทาง ก่อนอื่นเราก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางกับทุกๆเซียน ทั้งหกเซียนดังแล้วก็ห้าเซียนดังเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะคะที่เข้ามาติดตาม บ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็คนเก่าที่ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องล็อกกิ๊กมาตลอดเสมอมา แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆขาดไม่ได้ก็คือ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็ แนวทางจาก เซียนๆทุกท่าน ค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ต่องวดเอาไว้ไปลุ้นกันคืนนี้สองทุ่มครึ่งสรุปทุกเซียนเนาะค่ะ สรุปทุกเซียนแล้วก็เลขเด่นเนาะ เลขเด่นเลข รอง เดี๋ยวเรากิก็จะขึ้นให้หน้าจอนี่แหล้วเนาะค่ะ เลขเด่นเลขดองรอง เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขเด่นนะคะ เด่นกับรองบ่รู้ว่าสิถูกอกถูกใจ เอฟ ซี แฟนคลับที่เรียกร้องเข้ามาบ่เนาะเพราะว่างวดนี้รวมเซียนทั้งหมดทั้งหกเซียนดังแล้วก็ห้าเซียนดัง สำหรับเลขเด่นเลขรองเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของช่อเชษชัยเนาะอันนี้เป็นงวดเก่าเนาะค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้งวดเก่าฝั่งนี้งวดใหม่เนาะสรุปเซียนทุกเซียนในคลิปนี้คลิปเดียวก็อาจจะยาวแน่เด้อค่ะ แนวทางแรกก็จะเป็นของชอเชษชัยเนาะสำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของชอเชษชัยวิ่งรูดหกกับเจ็ด เด่นที่หกกับเจ็ดสองตัวหกหางมีหกแปด หกเก้าหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะสสี่หางสำหรับสองตัวมีหกแปดหกศูนย์ เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะเลขเบิ้ลก็จะมีหกหกกับเจ็ดเจ็ด สามตัวสี่หางหกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้า แล้วก็หกเจ็ดศูนย์ แล้วก็หกหกเจ็ดตัวเน้นตัวเจาะสองหางค่ะสำหรับสามตัวมีหกเจ็ดแปดแล้วก็หกเจ็ดศูนย์อ่าแคปหน้าจอเด้อสำหรับ ของชอ เชษชัยลาวพัฒนา ต่อกันยาวๆคืนนี้สำหรับสองทุ่มครึ่งเอาไปเป็นแนวทางกับตัวเลขแนวทางของชอเชษชัย ไปต่อของเลขมีที่มา อ่า เลขมีที่มางวดที่แล้วเพิ่นหลุดไปเนาะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมา นี่ก็จะเป็นแนวทางใหม่ของเพิ่นนะคะสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่สามกับห้า สองตัวหกหางสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เน้นเจาะที่สี่หางสำหรับสองตัวมีสามเก้า สามหนึ่ง ห้าเก้า แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะ เลขเบิ้ลสามสามกับห้าห้า สามตัวสี่หางมีสามห้าเก้า สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่ง แล้วก็สามสามห้า เน้นเจาะที่สองหางค่ะ มีสามห้าเก้ากับสามห้าหนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจอสำหรับเลขมีที่มา เลขมีที่มาเนาะ ไปต่อ ไปต่อของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มหลุดไปนะคะ ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่มหลายๆ นี่ก็จะเป็นแนวทางใหม่ของเซียนหนุ่มวันที่สิบมื้อนี้ ไปลุ้นกันสำหรับลาวพัฒนาเซียนหนุ่มวิ่งรูดมีสี่กับหก สี่กับหก สองตัวหกหาง สองตัวหกหางมีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็หกหนึ่ง เน้นเจาะที่สี่หางสำหรับสองตัวมีสี่เก้า สี่หนึ่ง หกเก้า แล้วก็หกหนึ่งค่ะ ตัวเน้นตัวจอเนาะ เลขเบิ้ลสี่สี่กับหกหก สามตัวสี่หางมี สี่หกเก้า สี่หกศูนย์ สี่หกหนึ่ง แล้วก็สี่สี่หก เน้นจอที่สองหางสำหรับสามตัว มีสี่หกเก้ากับสี่หก สี่หกหนึ่งอ่ะ แคปหน้าจอจอสำหรับของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ แคปเอาค่ะ ไปต่อของซองสุวรรณนะคะ ของซองสุวรรณเข้าไปเนาะสำหรับวันที่เจ็ดที่ผ่านมา วันศุกร์ที่เจ็ดที่ผ่านมาเข้าไปที่ตัววิ่งรูดแล้วก็เลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์เข้าเต็มๆตรงๆเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย เอ้ย แนวทางลาวพัฒนา <laughs> ลาวอยู่ปานใดก็ไปลงใส่ไทย พอเว้าไทยไปลงใส่ลาวนะคะสำหรับแนวทางก็ได้ ต้องขออภัยหลายๆ ลาวพัฒนาเนาะ วิ่งรูดของซองสุวรรณเพิ่นให้มามีสองกับสี่ สองตัวหกหางมีสองแปด สองเก้า สองศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ตัวเน้นตัวจอสามหางค่ะ สำ สำหรับสองตัวมีสองแปด สี่แปด แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะ เลขเบิ้ลสองสองกับสี่สี่ สองตัวสี่ เอ้ย สามตัวสี่หางมีสองสี่แปด สองสี่เก้า สองสี่ศูนย์ แล้วก็สองสองสี่ เน้นจอที่สองหางสำหรับสามตัวมีสองสี่แปด สองสี่ศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอของซองสุวรรณ ซองสุวรรณไปต่อ ต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาของล็อกกิ๊กหลุดไป ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทาง ของลาวพัฒนาเนาะ ต้องขออภัยไปต่อกับแนวทางใหม่ เลขล็อกกิ๊ก ลาวพัฒนาวิ่งรูดมีสี่กับห้านะคะ เด่นที่สี่รองที่ห้าสำหรับ สองตัวหกหางมีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเน้นเจาะที่สี่หางค่ะสำหรับสองตัวมีห้าหก ห้าแปดสี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดค่ะ เบิ้ลสี่สี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสิติดเอาห้าห้าอีกก็บ่เป็นหยังเนาะสำหรับ ตัวรองเพราะว่าออกไปแล้วบ่แน่ใจว่ามันสิมาอีกบ่ก็บ่แน่เนาะสำหรับลาวพัฒนา สามตัวสี่หางมีสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดแล้วก็สี่สี่ห้าเน้นเจาะสองหาง สำหรับสองตัวเอ่อสำหรับสามตัวมีสี่ห้าหกสี่ห้าแปดแคปหน้าจอของ เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เบิ่งไปทีละเซียนอาจจะเร็วแน่ ยาวแน่ค่ะแคปหน้าจอเอาเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามเราค่อยอยู่ ไปกันยาวๆเพราะว่าสรุปให้ทุกเซียนเลยค่ะในคลิปนี้คลิปเดียว สรุปโค้งสุดท้าย คันผู้ใดอยากเบิ่ง เบิ่งส่วนตัวของคลิปไผคลิปมันก็ย้อนดูได้เนาะเพราะว่าเรากิ๊กลงไปให้ลงให้เมื่อวันเสาร์ วันเสาร์ที่ผ่านมาน่ะลงไปให้แล้วสำหรับเสาร์ที่แปดเนาะค่ะเสาร์ที่แปดเรากิ๊กลงให้แล้วเรียบร้อยเมื่อสู่เซียน ของมาดามนะคะของมาดาม เจ็ด วันวันที่เจ็ด วันศุกร์ที่เจ็ดที่ผ่านมาเนาะเพิ่นก็เข้าไปเต็มๆสำหรับเบิ้ลศูนย์ศูนย์เลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นเข้าไปเต็มๆแล้วก็เข้าไปสองงวดติดเนาะสำหรับของมาดามคำนวณ สองงวดติดงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า สำหรับแนวทางของมาดามคำนวณ งวดนี้งวดใหม่ ไปต่อกับวันที่สิบมื้อนี้สองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกัน สำหรับลาวพัฒนาของมาดามคำนวณวิ่งรูดเพิ่นให้มาสองกับสาม สองตัวหกหางมีสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าแล้วก็สามหกเน้นเจาะที่สี่หางสำหรับสองตัวมีสองสี่สองหก สามสี่แล้วก็สามหกค่ะ เลขเบิ้ลสองสองกับสามสาม สามตัวสี่หางมีสองสามสี่สองสามห้าสองสามหกแล้วก็สองสองสาม เน้นจอที่สองหางค่ะสำหรับสามตัวมีสองสามสี่แล้ว ก็สองสามห้าไอสองสามหก แคปหน้าจอของมาดามคำนวณ ไปต่อกับของเจตาเนาะ เจตาพารวยเข้าไปหลายงวดอยู่เนาะ วิ่งรูดเพิ่นก็บ่ขาดสายสำหรับตัวเลขแนวทางของเจตาพารวย คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เข้าไปเต็มๆค่ะ เหมือนกันเลขเบิ้ลออกห้าห้าเนาะ ออกห้าห้าวิ่งรูดคันออกเลขเบิ้ลนี่ก็บ่มีพลาดอยู่แล้วเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาที่มักเบิ้ลห้าห้าศูนย์ศูนย์สองสองหนึ่งหนึ่งเบิ้ลหลายงวดอยู่เหมือนกันเนาะของเจตากับแนวทางใหม่งวดใหม่ประจำวันที่สิบมื้อนี้เนาะ เอาไปลุ้นกันสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีแปดกับสอง สองตัวเพิ่นก็ให้มาแค่สี่หางเนาะค่ะ มีแปดสาม แปดสอง สองสาม แล้วก็สองหนึ่ง เน้นจอที่ที่สองหางเนาะ ขนาดให้มาสี่หางแล้วยังสิเน้นจอให้แค่สองหางอีกเนาะค่ะ ตัดลงให้อีกเนาะ มีแปดสองกับสองหนึ่งที่เพิ่นเน้นไว้เนาะ เบิ้ลแปดแปดกับสองสอง สามตัวสามหางมีแปดสองสาม แปดสองหนึ่ง แล้วก็แปดแปดสอง เน้นเจาะอยู่หางเดียวก็คือแปดสองสามอ่ะผู้ใดชอบผู้ใดตามต่อมักแนวทางของเจตาพารวยก็ตามกันค่ะ ตามกันต่อแล้วก็ฝากไว้เนาะ ฝากตามแนวทางของเจตาพารวยด้วย ตามของทุกเซียนเนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั่นล่ะค่ะสำหรับแนวทาง ขอให้มานมานเฮงเฮงปังปังกับแต่ละเซียนที่ เอฟ ซี มักแล้วกันเนาะค่ะ เพราะมันก็หลายเซียน <laughs> แต่ว่าจับตามองเอาเนาะลุ้นกัน โชคไผโชคมัน ดวงไผดวงมัน แต่ขนาดแอดก็ยังมีดวง ดวงน้อยดวงหลายเนาะสำหรับอเพชรค่ะ อเพชรก็เข้าไปที่ศูนย์ศูนย์เหมือนกันค่ะ เลขเบิ้ลมาบ่มีพลาดอีกเหมือนกันเช่นเคยเนาะสำหรับอเพชรสามงวดติดแล้วเด้ออเพชรสามงวดติดวันที่สามที่ผ่านมาสามที่ผ่านมา เข้าไปที่แปดสองจับคู่แปดสองออกสองแปดเนาะแล้วก็วิ่ง ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นผ่านนี่แล้ว แล้วก็สองสองเอ่อวันที่ห้าห้าเดือนสองที่ผ่านมาก็เข้าไปที่วิ่งรูดศูนย์เนาะเพราะว่าเลขออกหนึ่งศูนย์เพิ่นให้มาตัวเน้นตัวจอศูนย์หนึ่งแต่ออกหนึ่งศูนย์แต่ว่าปังสุดๆเนาะงวดนี้งวดที่สามวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เข้าไปอีกศูนย์ศูนย์เต็มๆเลยค่ะ แบบบ่ต้องกลับเนาะสำหรับลาวพัฒนาต่องวดเพิ่นของอเพชรวิ่งรูดเพิ่นให้มาสี่กับหนึ่งสองตัวหกหางมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เน้นเจาะที่สี่สี่หาง ตัวเน้นตัวเจาะสี่หางเนาะ สำหรับสองตัวมีสี่หนึ่ง สี่สอง หนึ่งห้า และก็หนึ่งเจ็ด เลขเบิ้ลสี่สี่กับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสี่หางมีสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็สี่สี่หนึ่ง อ่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองหางสำหรับ สี่หนึ่งห้า แล้วก็สี่สี่หนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจอของอเพชร มักกับเพิ่นก็ตามเพิ่นไปค่ะสำหรับอเพชร ต่อกับชอชัยชาญ ชอชัยชาญก็เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเนาะงวดที่แล้ววันศุกร์ที่เจ็ดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าไปสำหรับแนวทาง นี่เจ้าพ่อสายวิ่งนี่เด้อค่ะนี่ตั้งแต่ให้แนวทางมาวางทางช่องนี่เข้าไป เข้าไปตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัวบ่เคยพลาด หลุดน้อยค่ะหลุดหน่อย ถือว่าหลุดน้อยแต่อันนี้ ย้อนหลังให้หน่อยนึงเนาะ มีอยู่สามงวดงวดนี้เข้าไปเต็มๆเนาะสำหรับศูนย์ศูนย์เลขออกเปิ้ล ของชอชัยชาญ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีสามกับหนึ่ง สองตัวหกหางมีสามแปดสามเจ็ดสามเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวเน้นตัวจอมีสามหางสำหรับสองตัวมีมีสามแปด หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งเก้าค่ะ เลขเปิ้ลสามสามกับหนึ่งหนึ่งสามตัวสี่หางสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าแล้วก็สามสามหนึ่ง เน้นอยู่ที่สองหางเนาะมีสามหนึ่งเจ็ดกับสามหนึ่งเก้าค่ะสำหรับแนวทางของชอชัยชาญ ตามต่อเหมือนเดิมเนาะใครชอบก็จัดค่ะสำหรับแนวทางของชอชัยชาญ ไปต่อของล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะล็อกเทียนทะเล วันที่ผ่านมาหลุดไปเนาะต้องขออภัยกับ เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่นสำหรับแนวทางบ่เข้า เลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุด เลขทุกตัวเนาะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมเช่นเคยคือเก่าค่ะ ของ ล็อกเทียนทะเล แคปหน้าจอ สำหรับ มื้อนี้ลุ้นกัน ตื่นเต้นกันเนาะสำหรับคนสิฮอดสองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาของเลขล็อก ล็อกเทียนทะเลวิ่งรูดเพิ่นให้มามีแปดกับสาม สองตัวหกหางแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม สามหนึ่งสามสองแล้วก็สามศูนย์ เน้นจอที่สามหางสำหรับสองตัวมีแปดหนึ่งแปดสามแล้วก็สามหนึ่งค่ะ เบิ้ลก็จะมีแปดแปดกับสามสาม สามตัวสี่หางมีแปดสามหนึ่งแปดสามสองแปดสามศูนย์แล้วก็แปดแปดสามเน้นเจาะอยู่สองหางมีแปดสามหนึ่งแล้วก็แปดแปดสามค่ะสำหรับล็อกเทียนทะเลกับลาวพัฒนา คืนนี้ลุ้นกัน ไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เจ๊ปากแดงงวดที่แล้วหลุดไปเนาะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นงวดก่อนเข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะงวดนี้ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังสำหรับเจ๊ปากแดงลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะค่ะเพิ่นให้มามีหกกับสองสองตัวหกหางมีหกแปดหกเจ็ดหกสองสองสามสองหนึ่งสองแปดเน้นจอที่สามหางมีสองสามสองแปดแล้วก็หกสองเบิ้ลหกหกกับสองสองสามตัวสี่หางมีหกสองสามหกสองหนึ่งแล้วก็หกสองแปดแล้วก็หกหกสองค่ะเน้นเจาะอยู่สองหางเนาะตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นหกสองสามแล้วก็หกหกสองสำหรับสามตัวค่ะแคปหน้าจอสำหรับคลิปนี้เรากีก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับโชคดีมีชัยเนาะคืนนี้สองทุ่มครึ่งปังๆกันทุกคนเด้อมักเซียนใดจัดเซียนนั้นหรือจะเอาไว้พิจารณาเอามาจับชนกันเทียบเคียงกัน เอฟ ซี ผู้น่ารักเก่งอยู่แล้วเนาะค่ะไปกับแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้ปังๆกันทุกคนสำหรับมื้อนี้เรากีกะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะที่เขามาให้กำลังใจและก็ติดตามผ่านตัวเลขแนวทางทางช่องล็อคกิ๊กและก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียน ทุกๆเซียนอีหลีค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ